หนึ่งครูบาเนี่ยนั่งอยู่บน เขาเรียกอาสนะเหรอที่หนึ่งเตรียมไว้ให้นั่งหนึ่งนั่งอยู่กับพื้นข้างล่าง ครูบาก็พูดว่างู หนึ่งก็หันไปมองงูอยู่ตรงไหนเดี๋ยวงูจะฉกพี่ลิต้า ความไม่รู้ของเราเราก็ว่าเอ๊ะงูอยู่ตรงไหน งูจะฉกพี่ลิต้าไหมไม่ใช่ค่ะ แต่ครูบาน่ะพูดให้ฟังหมายถึงว่าที่พี่ลิต้าลำอยู่อ่ะไม่ใช่พี่ลิต้าแต่เป็นอย่างอื่นที่แฝงมาในพี่ลิต้า ซึ่งพอพี่ลิต้าไล่ลำถามลูกน้องได้ค่ะลมแรงไหม ลมแรงมากแรงจนพรมปลิวขึ้นมาจะโดนครูบาแต่หนึ่งนั่งอยู่หนึ่งเลยเอามือรีบกันเอาไว้ คือ ใครที่ได้กราบพระครูบานะคะ จะได้ทราบถึงปาฏิหาริย์หลายๆอย่าง
1678มันเบอร์
ด้วยตัวของท่านเอง แต่คนปองร้ายแต่ท่านก็เยอะมากๆเยอะมากๆนะคะหนึ่งใช้ชีวิตทุกวันนี้ค่ะหนึ่งใช้ในแบบครูบาใช้เลยคือไม่ประมาทในชีวิต เพราะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีคนเสียผลประโยชน์ก็มีคนได้ผลประโยชน์ก็มีเพราะฉะนั้น ตัวหนึ่งเองนะคะอันนี้เป็นเพจจริงนะคะแม่ตัวหนึ่งเองเนี่ยหนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องระมัดระวังตัวท่านเป็นพระท่านยังไม่ประมาทท่านดังขนาดนี้ท่านยังไม่ประมาทท่านสามารถอย่างรู้ได้หลายอย่างท่านยังไม่ประมาทเลยเราเป็นคนธรรมดาเราจะประมาทเหรอไม่หนึ่งก็เลยใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทเลยก็ใช้ชีวิตตามแบบของท่าน จึงบอกว่าพระครูบาเนี่ยบางคนนะถามว่าพระครูบาน่ะ ขนาดไหนขนาดไหนไม่รู้ค่ะแต่เหรียญที่ปล่อยออกมาราคาขึ้นแบบสุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้กี่โมงละบ่ายโมงเดี๋ยวหนึ่งจะเอาอะไรมาให้ทุกคนดูเป็นบุญตาแล้วเข้าไปดูเฟซหน้าเฟซพระครูบานะคะ เฟซตนบุญครูบาไก่ หน้าเฟซพระครูบาค่ะจะมีลงราคาเหรียญอยู่และเหรียญที่หนึ่งมี เก็บไว้ในตู้เซฟ คือรุ่นที่แพงที่สุด ครูบาท่านมีเมตตามากๆถามว่าทำไมหนึ่งถึงไถ่ชีวิตช้างไปถวายครูบาเพราะครูบาบอกกับหนึ่งว่าหนึ่งจะมีโอกาสได้ทำครูบาปั้นรูปปั้นช้างมาตลอดคือหนึ่งถวายเงินท่านท่านก็จะปั้นรูปปั้นช้างมาตลอดเลยซึ่งหนึ่งไม่เคยคิดเลยว่าตัวเราจะมีโอกาสได้ไถ่ชีวิตพระมหากษัตริย์แห่งช้างแห่งพระมหากษัตริย์แห่งสัตว์ก็คือช้าง ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่มากๆเป็นสัตว์ใหญ่ที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานบางคนควานเลี้ยงเนี่ยควานตายแล้วช้างยังอยู่ ช้างยังไม่ล้ม แต่หนึ่งเนี่ย เหตุการณ์ในวันที่ผ่านมาเนี่ยขออนุญาตเล่าก่อนนะคะ วันอะไรที่เราเดินทาง วัน วันพุธเนาะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หนึ่งอะ กำลังจะ ไปธุระ ที่ต่างจังหวัด ทีนี้ พอ ขึ้นรถมา ลูกน้องก็บอกบอส ช้าง บอสช้าง เราก็ตื่นเราก็ลืมตาขึ้นมาเราก็ไม่เห็นเพราะว่ารถจอดอยู่ใกล้อยู่ท้ายรถนะคะแล้วเราก็ไม่เห็นช้างอยู่ข้างบนบอกบอสช้างอยู่ข้างหน้าเป็น มูลนิธิสหพันธ์ช้างไทยเขาก็บอกมาแบบนี้พอหลังจากบอกว่ามูลนิธิสหพันธ์ช้างไทยหนึ่งก็เลยเฮ้ยเข้าไปดูเลยขับรถตามเฮ้ยตามไปดูที่ดูน่ะ ขับรถตามไปที่หน้าปั๊มปตท.ก็เขาเข้าไปเติมน้ำมันลูกน้องหนึ่งก็ลงไปถามหนึ่งก็ลงไปคุยว่าพี่ช้างจะเอาไปไหนอะมีสองเชือกมีสองเชือกค่ะ แหวนหางช้างไม่มีค่ะ มีสองเชือกตัวหนึ่งเองเนี่ยหนึ่งขออนุญาตนะคะ หลังจากที่ได้อยู่กับช้างแล้วอะหนึ่งจะเล่าให้ฟังว่าแหวนหางช้างเนี่ยคือของศักดิ์สิทธิ์ แต่ถามว่าหนึ่งอยากได้ไหมในความที่เป็นเรานะหนึ่งไม่อยากได้เพราะหนึ่งมีความรู้สึกว่าหนึ่งกลัวเขาเจ็บเวลาที่ดึงออกมาหนึ่งกลัวเขาเจ็บ หนึ่งก็เลยไม่รู้สึกอยากได้ แต่เป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หนึ่งก็เลยถามว่าพี่จะเอาช้างไปไหนเขาบอกว่าอ๋อช้างอยู่วัดบ้านไร่หนึ่งนะไม่ได้ไปทำบุญวัดบ้านไร่นานนะคะก็เลยไม่ได้เห็นว่าช้างนะมาอยู่ที่วัดบ้านไร่ทีนี้หนึ่งไปหนึ่งก็จะไปเราก็จะไปปล่อยปลากันเนาะไปแล้วก็จะไปปล่อยปลาแล้วก็เลยไม่ได้เห็นทีนี้หนึ่งพอหนึ่งไปเห็นปั๊บ เรามีความรู้สึก เขาสงสารว่ะแล้วเขาแก่แล้วอ่ะเขา55 ปีกับ60 ปีอ่ะเขาแก่แล้วว่ะ กูสงสารมากเลยอ่ะกูทำยังไงดีวะในความรู้สึกแบบพี่แล้วเจ้าของเขาอยู่ไหนอะถ้าหนูขอซื้อได้ไหม หนูขอซื้อช้างคู่นี้ได้ไหม ตัวผู้อะค่ะตาขวาน่ะไอตาข้างซ้ายเขาอะบอด ชื่อพ่อทองหล่อพ่อทองหล่อเนี่ยตาข้างซ้ายเขาบอดแต่แม่บัวนาเนี่ย น่ารักมากปกติเลย ลูกน่าจะเล่นโทรศัพท์ ทีเนี้ยนะคะหนึ่งก็ เลย ขอเขาก็โทรติดต่อเจ้าของช้างมาก็ติดต่อตากายายมาพรุ่งนี้หนึ่งจะเอาเงินไปให้ตากายายนะคะส่วนที่ ฟันอะไรดีรัฐบาล โอ้โหจริงๆหนูอยู่กับพวกมันก็อย่างเงี้ยค่ะทั้งวัน หนึ่งหาตัวฟันก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนึ่งหาตัวฟันแป๊บหนึ่งนะคะหาตัวฟันรัฐบาลไทยแป๊บหนึ่ง หนูหัวเราะไปมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะอาการเราไม่ค่อยจะดีแล้วตอนนี้ กูลืมว่ากูให้รัฐบาลไทยอะไร ใช่ใช่ กลับไปล้างหน้านี้ กูเห็นภาพเลยอีดอก ขำไม่ไหวมึงอย่าเป็นแบบนี้เยอะอีเหี้ยกูจะชักเอา แม่ง สรรหาเป็นไปแต่ละวันแต่ละอย่างเนี่ย ขอให้สุมหมู่เจ้าอยู่แดงมี แสดงความยินดี เมื่อคืนเนี่ยความที่กูง่วงนอนมากอะแล้วกูไปเปิด TikTok แล้วเขาก็ร้องนั่นแหละ เขาก็ร้องเพลงเจ็บซ้ำฟ้ากูนั่นกูก็นอนเอียมึงสังเกตจากหน้าที่กูนอนดิร้องดิคือกูไม่ไหวแล้วกูง่วงแต่กูก็ต้องร้อง วันๆไม่ทันมาเฮียละหาแต่เรื่องให้ขำ ไอ้นี่ไหนกระเป๋าเครื่องสำอางอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ อ๋อไม่ใช่
ไม่
อยู่ข้างเทิงหรือเปล่า
ไม่อยู่ที่นู่น อ่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าโอ้ยยาสีโทย่ำข่อยไล่เถอะ แคปหน้าจอค่ะนะคะเดี๋ยวตัวเน้นอีก2หางเดี๋ยวเอามาให้นะ คลายเครียดจริงๆค่ะอยู่กับพวกมันแล้วคลายเครียดสบู่ล้างหีมาล้างหน้า มีมันทำได้อยู่คนเดียวแหละ ครูบาไก่วัดป่าปฐมมันจาคีรีขอนแก่นค่ะ เยสีโทลายถอคอยไล่ยู่เมีย ยาวกลัวอย่าอยู่กับยูกูยาวเอาใครแคปรัฐบาลไทยไม่ทันแคป เดี๋ยววนให้ค่ะ151แน่งวันนี้ ว่ะโอ๊ยจะบอกว่าชอบมากเลย15เนี่ยอีดอกกูเขียนเลยโมโหแม่มาถึงขนาดนี้แล้วเขียนเลยชอบ15วันนี้กูฮามากเลย มันเป็น โอ๊ย ไม่สิคือขี้ดิน ให้กันปานใด ขอให้สุมหมู่เจ้าเจอกันตอนเย็นนะคะเรามาเจอกันตอนเย็นนะคะ อันนี้คือเซรั่ม